สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่ 9 ของ TTA Sound Consultant นะครับ ผมโตติงต๊องเป็นคนทำเช่นเคย ในตอนนี้นะครับวิดีโอบล็อกตอนที่ 9 เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงประโยคยอดฮิตที่ผมมักจะได้ยินกับลูกค้านะครับ นั่นก็คือ พี่ไม่รู้ พี่ไม่ใช่มืออาชีพอะ เคยได้ยินไหมฮะประโยคนี้นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็เคยพูดนะครับ ผมก็เคยพูดนะฮะเพียงแต่ว่าแน่นอนว่าการสื่อสารของมนุษย์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะมองด้านเดียวได้ว่าคนที่พูดไอ้ประโยคที่ข้างต้นเนี่ยมันจะเฮี้ยนะครับ มันต้องดูบริบทครับ ซึ่งแน่นอนว่าบริบทของการพูดเนี่ย ที่โตติงต๊องเคยเจอมานะครับในประสบการณ์การทำงานเนี่ยมีอยู่ 3 แบบ นั่นก็คือแบบที่ 1 ลูกค้าที่จนตัวนะครับ ก็คือตอนที่คุยกันให้เสนอราคาเนี่ยดันนึกไม่ถึงว่าจะต้องสั่งของบางอย่าง ซึ่งเป็นของสำคัญ พอมาถึงหน้างานเพิ่งรู้ว่าต้องใช้นะครับ แล้วก็มาพูดประโยคนี้ให้เราฟัง กลุ่มที่2นะครับคือกลุ่มลูกค้าที่ไม่ได้ทำงานสาย Event Management เนี่ยเป็นอาชีพนะครับ หรือว่านานๆมาทำที หรือว่าไม่เคยทำเลยขออภัยแล้วก็เพิ่งมาลองทำดูนะครับ อันนี้เราเข้าใจได้นะครับ ให้อภัยกันได้ เราพอดูออกนะครับ ใครเจตนาดีไม่ดี ใครมีบริบท ใครมี hidden agenda ยังไงนะครับ แบบที่ 3 เลยอันนี้หนักที่สุดแล้วครับ คือ พี่ไม่รู้ พี่ไม่ใช่มืออาชีพ และพี่ไม่คิดจะพี่ไม่คิดจะรู้อะไรด้วยนะครับ อันนั้นแหละครับคือของจริงฮะ นั่นแหละคือลูกค้าที่เราเห็นแล้วเราจะแบบ นะประมาณนั้นนะครับ ทำไมเราต้องมาพูดถึงไอ้ประโยคนี้นะครับ เพราะประโยคนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดขึ้นเมื่อซัพพลายเออร์หรือ provider เนี่ยพยายามจะอธิบายอะไรบางอย่างให้ลูกค้าเข้าใจ ซึ่งแน่นอนว่า เราไม่อยากจะอธิบายอะไรอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ากระบวนการในการอธิบายเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่เราคุยกันตอนเสนอราคาการตอนเซ็นสัญญาว่าจ้างแล้วนะฮะ มันไม่ควรจะมีการอธิบายอะไรเกิดขึ้นในงานอีกเลย แต่ถ้าเกิดมันต้องอธิบายเนี่ยให้ลูกค้าเข้าใจได้เลยครับว่ามันเริ่มเป็นเรื่องที่จะฉุกเฉินแล้วนะฮะ แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยที่พวกเราอธิบายเนี่ยเราไม่ได้ต้องอธิบายเพื่อจะเอาเปรียบลูกค้านะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราโมเมว่าเอ้ยเราเสนอแต่เราไม่ได้เอาของมาอันนั้นลูกค้าจะฟ้องเราหรืออะไรตามสบายเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตามลักษณะหรือว่าตามรูปการปกติเนี่ย เราพยายามจะบอกลูกค้าอยู่ว่า วิธีที่ลูกค้าเนี่ยจะใช้งานเราได้อย่างเต็มที่ด้วยทรัพยากรและในขอบเขตงานที่กำหนดเนี่ยมันทำได้อย่างไรบ้าง หรือในกรณีที่เกิดปัญหาสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างไรบ้างนะครับ การที่ลูกค้าจะมาพูดว่าพี่ไม่รู้ พี่ไม่ใช่มืออาชีพพี่ไม่รู้เธอไปจัดการมา พี่ไม่รู้เนี่ยแน่นอนครับว่าไอ้กรณีนี้คือลูกค้าไม่รับผิดชอบแล้วครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่าพี่ไม่รู้ขอโทษนะพี่ไม่รู้พี่ไม่ใช่มืออาชีพ มันต้องทำยังไงบ้างอ่ะอันนั้นโอเคนะฮะหรือถ้าเกิดว่าเอาแบบฟิวชั่นกันนะครับ เอาแบบสีเทาๆแบบอย่างนั้นหน่อยก็ พี่ไม่รู้อ่ะพี่ไม่ใช่มืออาชีพอ่ะ มันพอที่จะจัดหามาได้ไหม นะครับ ทั้ง3เลเวล3 scheme เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลยครับ ถ้ามันไม่ได้ลงท้ายกับว่าใครจ่าย นะฮะใครจ่ายเพราะว่าแน่นอนว่าอุปกรณ์ในสายงาน production ส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นเงินมันเป็นทองนะครับมีแต่คนเขาอยากได้เงินเข้านะครับไม่มีใครเขาอยากปล่อยตังค์ออกหรอกจริงไหม ดังนั้นเนี่ย มันก็จะแบ่งลักษณะความผิดได้3แบบเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คืออย่างแรกเลยคือเราเป็นฝ่ายผิดเกิดจากการที่เราคุยกับลูกค้าแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องหรือว่าเกิดความบกพร่องทางการสื่อสารนะครับอาทิเช่น ลูกค้าสับสนระหว่าง smoke กับ dry ice แล้วเราก็เผลอไปเอออห่อหมกด้วยอันนั้นเราผิดเต็มประตู นะครับอย่างที่2ลูกค้าผิดครับลูกค้าผิดนี่ก็คือลูกค้าลืม ลูกค้า หัวหมอลูกค้าพยายามที่จะตีเนียนอันนั้นลูกค้าผิดนะครับอย่างที่3คือผิดทั้งคู่ผิดทั้งคู่เนี่ยจะเจอในกรณีที่ทั้งลูกค้าทั้งซัพพลายเออร์หรือ provider นะครับพยายามหรือว่าตกลงปรงใจร่วมกันที่จะละทิ้งหรือละเลยหรือ compromise อะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับงานนะฮะการรับผิดชอบก็เหมือนเดิมครับใครผิดรับผิดชอบไปถ้าผิดทั้งคู่ก็รับผิดชอบทั้งคู่คนละครึ่งนะฮะมันจะไม่มีคำว่าซัพพลายเออร์ผิดตลอดหรอกครับมันมีคำว่าพี่ไม่ใช่มืออาชีพพี่ก็ไม่รู้ว่าพวกเธอทำงานยังไงมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับชีวิตจริงเนี่ยก็คือว่าเราทำงานทุกอย่างเนี่ยตามที่เราได้เสนอราคามาตามที่เราได้กำหนดขอบเขตลงไปในสัญญาว่าจ้าง มันมีแค่นั้นจริงๆครับ นะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าหลายๆคนเนี่ยจะมาท้วงผมบอกว่าในเมื่อมันเกิดปัญหาแล้วเราจะมาหาคนผิดทำไม เราไม่ช่วยกันแก้ปัญหาจะได้ผ่านกันไปได้ด้วยดีผมจะบอกว่าทัศนะนั้นเป็นทัศนะที่แม่งโคตรดีเลยนะครับจริงๆแม่งโคตรดีเลยในมุมมองของคนนอกอะนะครับเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นงานที่เกี่ยวกับเงินทองเนี่ยมันจำเป็นต้องหาผู้ผิดครับ แล้วถ้าเกิดว่าฝ่ายลูกค้าผิดใครผิดล่ะก็ไอ้คนรับผิดชอบงานถ้าฝ่ายซัพพลายเออร์เนี่ยใครผิดล่ะก็ไอ้เจ้าของก็ผิดถ้าเกิดผิดทั้งคู่ก็ head ของลูกค้าที่ดูแลงานกับเจ้าของบริษัทที่เป็นซัพพลายเออร์ provider ก็ผิดทั้งคู่ การที่เราระบุตัวคนผิดเนี่ยในกรณีที่มันจ่ายตังค์มันเป็นเรื่องจำเป็นนะครับเพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางแพ่งนะครับดังนั้นเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าไปเจอซัพพลายเออร์ที่พยายามที่อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่ลูกค้าบกพร่องเองเนี่ย ขอให้ช่วยเห็นตามหน่อยเถอะครับอย่ามาพูดเลยว่า มันสายไปแล้วที่จะบอกว่าใครผิดอ่ะดังนั้นเนี่ยเราต้องมาช่วยกันให้มันผ่านไปได้ช่วยได้แน่นอนครับถ้าเกิดว่าลูกค้าตระหนักดีว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิดแล้วก็พร้อมที่จะ ชดเชยออกมาเป็นเงินเพื่อที่จะให้งานมันเดินต่อไปได้โอเคอันนั้นจบเลยครับแน่นอนครับ ง่ายๆขอแค่นั้นพอนะครับท้ายที่สุดแล้วนะครับในเรื่องนี้ เราอยากจะให้ลูกค้าเข้าใจครับว่าการที่เราอธิบายให้ลูกค้าฟังเนี่ยคือทำอย่างไรให้ลูกค้าใช้งานเราได้คุ้มค่าที่สุดตามทรัพยากรและ ตามข้อกำหนดที่ได้ระบุไว้ในสัญญาว่าจ้างนะครับ นั่นไม่ได้หมายความว่าเราต้องการที่จะเอาเปรียบลูกค้าหรืออะไรนะครับการที่ลูกค้าจะใช้คำว่า ขอโทษนะพี่ไม่รู้พี่ไม่ใช่มืออาชีพ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นไปด้วยเจตนาอันดี หรือเจตนาอันบริสุทธิ์ว่าลูกค้าไม่รู้จริงๆเนี่ยพยายามอย่าพูดเลยครับ เพราะว่ามันดูออกครับ แล้วก็พวกเราเองเนี่ยแน่นอนว่าพวกเราเนี่ยอยากจะให้งานผ่านไปด้วยดีผ่านไปได้ด้วยดีอยู่แล้วนะครับ เราไม่จากที่ให้งานลูกค้าล่มหรอกค่ะถ้าไม่จำเป็นไม่จวนตัวจริงๆเนี่ยเราไม่อยากทำเลย เพราะว่าทำไปแล้วมีแต่ผลเสียครับ เราคือผู้ให้บริการครับ นะฮะดังนั้นเราขอแค่ความเข้าอกเข้าใจจากทางลูกค้าทุกท่านนะครับ ถ้าทุกท่านเข้าอกเข้าใจเรา เราก็จะให้กลับไปทั้งความเข้าอกเข้าใจ และความเห็นอกเห็นใจด้วย เช่นเดียวกันครับ